สองสาวพราวเสน่ห์กำลังจะออกล่า
โดย
โอ้ย
แต่กำลังจัดเล่นไปยอ
สวัสดีพี่น้องทุกคน
เอามาย่ำอยู่นอกคุณเป็นยัง
สวัสดีพี่น้อง
นี่นะย่ำใส่กระซ้ำตัวนะหนุมันจังสูง
เอาหมอใส่นะ มันเลยก็จะหาว่า มาตรงนี้
ลูกลืมบอกให้อีแม่เอาไปตอนเขากินอยู่เนาะ
อะไรนี้
เบิร์ดหั่นละ
เออ
เอาเข้าไป อีแม่น่ะมันลืมเลยค่ะ
ดูแล อย่างดุจญาติ
โดย
ผู้ชายค่ะ
โอ้ย
เราถามเอาจะไปไหนก็ไปไหนจันเออเป็นยีซุกนะบ่ว่าซั่นมาเป็นยีซุกนะ ใส่เสื้อออกสีชมพูออกแดงคือกันกับหนูได
เออ
เอาคู่กันมาแล้ว หายคู่กันนั่นนี่
เดี๋ยวบ่เทหยุด
ก็ไม่ได้
มึงสิเทแล้วมึงสิไปใส่ตู้เย็นนะฮะ
แต่ตู้เย็นบอก
จ้องตักเอาไว้
เอาใส่ย่ำซะก่อนเอาจองนะมาย่ำ
จ้องตักเอา
มีแต่แค่นี้บ่แม่บ่มีลูกชิ้นบ่
บ่
มีแต่เห็ดนี่เย้ย
แม่
นี่จะเฮ็ด
บ่มีลูกศิษย์
ลูกชิ้นกระเบิดอันนั้นกระเบิดหมูยอกระเบิด
อ่า
เอาลงอันนี้นะกะหล่ำนะ เออกะหล่ำไม่กินก็มี
อ่า
กระหล่ำเอาลง
นางสิยำเห็ด
เอาหมอจ้องใหญ่นะหน่อย
เจาะเงี้ยกับประเดี๋ยวชิมาเอาไปชิมาเอาข่าไข่
ไปสู่ผู้ชายกิน
ชิมาเอาข่าไข่เลย
เออ ค่ำบ่ได้ยืนคืนบ่ได้นอน
เพื่อผู้ชาย
แม่น
เพื่อผู้ชาย
พี่น้องเอ้ยบ่เคยทุ่มเทขนาดนี้เด้อค่ะตั้งแต่เกิดมา
แม่น
อืม
อันนี้เพราะว่า
เขาบอกตรงๆ
มีแนวเลี้ยงแนวย่อบ่
อันนี้ก็ไปเอามาจากเฮือนเจ้
โดยเจ๊สูงส่ง
เฮ้ยเฮ้ยตอนแรกว่าสิพาอันผู้บ่าวไปกินเฮือนเจ้
โดยเมื่อเขาไปเก็บโตเก็บตังค์
ใช่ว่าดีเจสิมาเปิด
บ่มาจ้ะ
นั่นแหละจังว่า
ตอนนั้นลงตารางงาน
จากนางว่าเขาไปขึ้นเฮือนอีกเฮือนหนึ่งแล้วเขาบ่มาจักว่าผู้ใดวะ
เออมันค่ำ
เอาใส่อีกน้ำนะ
จักว่า
เขาไปกินเพื่อนแล้วมันค่ำเขาว่า
ย่อใส่กระโตกไปดูเด้ออีแม่เอากระโตกมาเอ้ยนี่กระโตกแม่
เออกระโตจานดิ จานเด็ก
จานคือยังมีอยู่
จานกระตังหาอีเอื้อยให้มันถือจังหาก
หนึ่งเลย
นั่นแหละจ้ะ
เอาลงไปน้ำมันเนาะ พอแล้วนุพอแล้ว <coughs> พอไปคนอยู่พู พอ เออเอาไว้ย่ำใส่ลูกศิษย์มันยัง
ตู้เย็นมื้ออื่น
พวกนางสื่อบงสื่อเบียร์เอาจอกแก้วหาแม่หิวไปเบิดพวงแม่
นี่บนพวงบ่
อ้าแม่ข้อยกะเนาะ หกคู่12อัน ลมเย็นดีพี่น้อง ไปนั่งจะข้าวกันโอ้ยเงินมานอนอยู่บ่ไหวเพลีย เมื่อยกับงานอีเจ้นี่ กูสิหิวเองนั่นนะ น้ำหมี่ใส่นี่บ่
อันนี้แหละ
ยอไปสิบ่ขวมติ
โอ้อีแม่
จะได้สะห่อที่นี้
ล้างน้ำนะแม่
อันนี้เอาไปก็จอกให้อีกสองอันผู้ใด บ่ได้เอามา
จองยัง
จอกอย่างไว้นี่แหละ
ล้างแล้ว
ตัวอัน
ล้างน้ำซื่อๆนะ
ล้างล้าง
น้ำหมี่น้ำหยัง
โทรศัพท์
อ้าว ฮูบนะแม่
ว่าจะเอาตู้ลงไปฟังเพลงเลย
เออ เอาไป
อะไรจะลงไปอีกรอยมันบก
บ่เบิดอยู่ดอกแม่
ตู้นะ
สาด
ฉาดกับอันนั้นเลยจ้ะน้ำแข็งลูกที่หิว
มา
เอาไปแก้วนะ เอาใส่กระตานะอีแม่ อันนั้นลูกสีหิวน้ำนั่น
โดยโดย
มึงดูพี่น้องเอ้ย
ในภาษา
มาฮอดที่หมาย ในไสละหมี่เฮาเด้บาดนี้ เส้นหมี่เฮาเด้คุณแม่
บ่รอยเจ็บมือดิ
ตา อยู่กับป้า
นี่จะด่าบ่
เสียรถดุดมาเปิดไฟ โอ้ สิว่าแนวใดซั้นนะ เอื้อยเอ้ย หาผู้สาวมาแหน่
เอื้อย
ก็บอกน้องไปติ
กอดเอื้อยก่อนก็ได้น้องเอ๋ย
แม่นกอดหาทุกซ้ำ
มากอดเอื้อยก่อน
สอกมาหาได้
บัดเอื้อยหาผู้สาวให้ได้
เด้ซื้อเลยเด้
หนูเอาไปทางผู้หมี่นี่
บัดเอื้อยหาผู้สาวให้ได้จังสิอัน
ไปเลย
สิกินยำนี่
กอดผู้สาว
มานั่ง ที่ใกล้ที่เสื้อแดงนี่มา
นั่งใกล้แม่ข่อยก็ได้
มานั่งใกล้กันบ่ได้
ให้แม่กอดเอา
นั่งบ่ได้
ผู้หนึ่งไปใส่แล้วบ่
ไปเล่นโทรศัพท์
เออลมน้ำเมียนะนะ
เออเล่นกับเมียแล้วนะจังมา
เอิ้นมาเด้อ เอิ้นมาเด้อ
ผู้บ่าวเอ้ยเอา
มาสิเล่มามักละ
มากินมีกินพัดนี่
หนาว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 
เออนั่งลงเฮียงเอื้อยหั้นแหละ
นั่งให้เอื้อย
นั่ง
นั่งหาย
เนี่ย
นั่งเรื่อยๆก็ได้
ยับเข้ามาอีกก็ได้ค่ะ
โอ้ย
ให้เอ้ยคอยค้ำแน่
แม่น
คอยใหญ่คอยยาวเนี่ย
เนาะ
ใหญ่แล้วมันโหดอย่างนี้
เอาค่อยแต่งค่อยยังหอย
เออไปแต่ง
โอ้ยแต่
มันซีดเอามันซีดน้ำอันนั้น
มานั่งกินซะก่อนแล้วก็
อีแม่ขออนุญาตด้วยค่ะ
มันซีดน้ำยาให้มันยืดเนี่ย
มานั่ง นั่งกินแล้วแล้วก็เอาเอื้อยไปเซิง
มันใหญ่
เอาเอื้อยไปเฮ็ดแน่เอาเอื้อย
เชื่อเอื้อยก็บ่บาป
แม่น
ไปลุ่มแน่
ดอก
เซิงเอื้อยก็บ่บาปดอก เอื้อยบ่ให้บาปดอกหั้นน่ะ
เอาเอื้อยไปลุ่มแน่
ไอ้ตื้อลูกเดียวกับจำเจ็ด
อันยามมาอีแม่สิกินยำก็ยังว่า
ไอ้มันสิพอวัยรุ่นเพิ่งจะฟังว่า
เฮามันเบิดแฮะเขาเซิงได้หน่อย
พอ พอ
โอ้ยังบ่ทันได้ใหญ่กว่าแต่น้อยเบิดกว่า
เอ้าเขาเชิงแต่เขาบ่ทันมีหมอย
เออ
เอ้ย เอาออกแม่มึงดูแม่
มันค่อยเคี้ยว คือพอไหม
อุ้ยปีกเบิด
ค่อยเคี้ยวได้พอ
ได้อ้ายบ่
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ได้อายตื้อได้ตื้อผ้าเป็น
จะได้แบบนี้มัน
ฮะ
เด้
นี่ๆๆๆเทๆๆใส่นี่
คอยก็ยังเซิงแต่ 8 ปี
คือกันนั่นแหละ
<sighs>
ข้อยแข้งน้อยกว่าข้อยเด้ที่เขาบ่สอบ
อ่ะกินซะก่อนจั่งมีแรงจั่งสิได้แรงเซิงนี่
นี่กินกินกินจะสิได้มีแฮงเซิงเอา
มันมีแต่เห็ดเด้อ เพราะว่าลูกชิ้นมันเบิด
ลูกชิ้นกับหมูยอเบิด
สมัครกินเห็ด
ข้อยก็ยังมัก
บ่ว่ากินเอื้อยนี่บ่
บ่มากิ ว่ามากินเนี่ยว่ามากินนู่นเนี่ย จะเฮ็ดมากินนู่น
สาวอิหยังกับเจ้านะ
สาวเอื้อย
อันนั้นแล้วสาวเอื้อย
สาวเอื้อย
สาวเอื้อ
ชื่อเพิ่นแล้วอันนั้นนะ
โดย
บ้านอีตาสุกแหละอันนั้นนะ
สาวเอื้อเจ้าได้สะ
ไผ
เจ้าซื้อแนวใด
บ่ต้องรู้จักชื่อข้อยดอกไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
งาน จัก
ได้กันแล้วก็เลิก
อืม
ใช่ไหมอีเอี้ย
แม่
เออ
พอกันเถอะหน้าเด้เนาะ
แม่
พ่อกันทนายกระจือเอ้ยว่าเขา
พ้อกันเทื่อหน้าก็จื่อหน้าเอา
อัน
ยกน้องอยู่ห่างยกน้องอยู่
บ่ต้องจื่อชื่อ
เจ้าสิเอามีให้เอาผม
นี่
พัดมาเฮ็ดนะ
บ่ผ่ายังมีเขาเลย
อิ่มเอามา
ในไสละไม้ถูอยู่ไส
กระซ่า
อิ่มแล้วกินยำเฮ็ดเนี่ย
อัน อ้ายนี่ ก็พิเศษ
Thank you คุณ อีแม่
มันเปียก
มันลากกับน้ำโอ้จะแม่นเอาน้ำหลายเนาะ
โดย เอาต้มบละกับน้ำ
ตัวนี้บ่
โดยอันนี้มันแห้ง
เอามาพอดีคู่กันบ่นี่นะ
ลายอยู่แล้วผู้
มันแห้งบ่แม่มันขาดน้ำ
โดยมันขาดน้ำ
ป้าเต้าเอี้ยมันคือ
โอ้ยอ้ายเพิ่น
แรกแหกหมานแท้
เจ้าสิเอาตัวนี้บ่ค่อยสิตักให้
ว่าเราเฮ็ดกินอยู่เทิงคือบ่ชวนมากินนำกัน
ยังมาทันอยาก เนี่ย
ไผก่อนน่ะ
ไส
ให้ไปกินข้าวเลย
อ้ายเจ้าบ่หรือมันไผ
น้องเขยอันนั้นน่ะ
น้องเคยบ่
เออน้องเคย
เออน้องเคย
น้องเคยหลาบ่
ปอดดีสีเกี่ยงแม่
พอดีที่แกสิ
หนาวเนาะ
อ้าว
มีปลาเจ้าแล้วเนี่ยเนาะ
พาไปกินนะแม่หมี่น่ะหนู
วันนี้ปลาหยังมันมาละเถื่อละที
ค่อยหนาว
น้ำกระตุ้มผาอยู่นะ
เอา50 50
แม่ก็พาลูกไปนอนดีกว่า แม่
อืม พาลูกไปนอนหน่อยก็อ้ายของทำเลย
แม่
อืม
พาบักหำน้อยไปนอนแหน่
ยามนอนข้อยก็นอน
อีแม่ก็พาบักหำน้อยไปนอนแหน่แม่เอ้ยไปกล่อมลูกน่ะแม่
พาลูกหลานไปนอนเนี่ย
อืม
ความลูกนอนเนี่ยแม่
อืมอืม
นอนสละลูกหลับตามีนอนแม่
มีแต่ข่อยเนี่ยกอมรู้ไว้เนาะยามมื้อคืน
อืม
มันก็อยู่เรือน
อิหยังจ้ะ
ในใช่ว่าสามคน
ฮะ
คุณยังไปลงโทรศัพท์อยู่แม่
ว่ายังสามบ่
เอิ้นเลามาน่ะแหม
จะนอนมาจะนอน
เออละมานี้
อืม
บ่เอิ้นก็อยากจะนอนมันมาเอง
เบียร์มันสีอันรสแซ่บนี่
เอ้า
จักอันนี้มันก็
สงสัยหนีไปนอนแล้วแหละย้าน
มันบ่ดีนี้
นี่ไปนอนแล้ว
ดีนี่มันเอาโทรศัพท์ข่อยไปล้มโทรศัพท์มันแบตเบิด
นี่ไปนอนแล้วสิ ที่ไปตามฮอด้
โอ
บ่อน
มันแบตเบิดว่าสากบ่เข้า เป็นแนวใด
ใส่นี่
ได้แล้วเดะนี่เบอร์ห้องเนาะ
ยังบ่ได้เบอร์ห้องอ้าวโอ้ย
อีหนู อ๋อ
ยังบ่ได้
มึงสินอนห้องเบอร์ใดหนูมื้อแลงนี่
เบอร์สีแดงๆ
หือ
นอนเบอร์หาบ่ อ้าวกินแล้ว
ติดแล้วเด้เนาะ ไปโทรสิตัว
ได้เบอร์กันเรียบร้อย
เพิ่นบ่ได้ใช้ซิมตัวนี้แต่ว่าเพิ่นใช้ WhatsApp
บวง บวงมาด้วยกัน
คือบ่เปลี่ยนเบอร์บ่บ่ใช้
อีแม่สิเฮ็ดหยังนี่
ไปกูบอกน้อย
โดยผู้บาน้อย
มันก็ได้ตั้งไว้เด้
ใช่แล้ว
เอาก็
ให้ลูกป้อนลูกแหน่แม่
คนรู้จักหลายแล้ว
เอากำลังใจให้ผู้บาน้อย
โดยจักหน่อยพาลูกไปนอนเด้อค่ะ
โดย เด้อ
ลูกอยากหลับอยากนอนล่ะ
เดี๋ยวจอกนี่กลับไป
โอ้ย
นั่งอยู่นี่กองร้อนๆนี่บ่โทรข้อยจักคนเนาะเรื่องกิน สามคน
เรื่องของเจ้าเด้อ
จะกินร้ายเขาจะกิน
เด็กของโยก
ไปน้ำ
อยู่แห่งกะ
เอ้าอันนี้คือกินซีนี่บาทนี่เด้อ
อ่ะอยู่ดีมีแฮง
โยก
โอ้มันกินอันที่อื่นบ่ได้ได้
กิน
เป็นกินเบียร์บ่ได้บ่
กินสีเหลืองบ่ได้
แม่
ฟังอยู่เด้อจ้ะ
จำขึ้นมาดี
อ่ะอยู่ดีมีแห้งส่งไป
ตาม
โอ้
ลาบมาเน้นมันคำ
ย
ให้ร่ำให้รวย
เนาะ
อ่ะถึงเลข
อืม
ช่วยจ้า
สามโตหกโตเด้อแรง
อืม
โดยโดยโดย
นี่เด้อ
ฟ้าวกินแล้วฟ้าวพาหลานข้อยไปเซิงนั่น พามันไปเซิงแหน่
บ่ให้ร่ำให้ร่ำให้รวยบ่ให้ช่วยจ้าเถือ
อืม
มีแต่ลุงแต่เรื่อง
อืมมีแต่หุ่งแต่เฮือ
เอาเข้าไปเจอแน่
ประมาณปักพะใหญ่เด้อ
อืม
แป้งก็บ่ทาอีหนาวมึง
แม่ถือมานางรู้สาบหน้าเลยเว้น
โอ้ย จะแม่นซ่าอยากให้ผู้ชายเซิงผู้ใดสิเซิงลงวะ
บ่มีแม่แป้งนะแม่ลูกค้านี่
โดยมีนี่แหละแล้วแม่
เออ แม่ก็พร้อมมะลิเนาะ
ท่าสิเป็นว่าท่าก็อย่านะ
โดย
ได้
ธรรมชาติโลด
บ่ได้เจ้าก็เอาบ่
บ่ธรรมชาติมันก็บ่
อ้าวบ่เอาก็เอาอืมอ้าอืมเอาเว้ย มึงน่ะทาแป้งก่อนแหน่
อร่อย
กูบ่ไหวเหลือเกิน
ตาก็
ป๊าดมีอันใหญ่แท้
ให้ของเขาเจ้าก็ขึ้นแน่
อืม <laughs>
โอ้ยแม่เอ้ย
หน้าเสาหน้ามองของก็บ่ขึ้นได้
โอ้ยแม่ ขออนุญาตด้วยค่ะ
รถค่ะ
รีบทาแล้วเปิดเพลงนี่กูอยากฟังเพลงแล้วบัดนี้
โดย ตาแล้วลูก
ไม่งั้นมันผิด
จะถ่ายคลิปจังแล้วฮะ นายจะบ่มีคลิปลงนะ
ไปถ่ายคลิปเนี่ย
ข้อยก็มีผู้ติดตามหลายคือกันนะข้อย6,000
อืม
6,000บ่
เท่ากับติดตามดีอยู่เนาะของเจ้าอะไร
ข้อยหยอกมีแต่ TikTok
ในใส่อันเส้นหมี่นะคุณแม่อยู่ไส
ถุงเส้นหมี่พูดได้ครับ
อืมเบิ่งดูเอาหมี่มาให้ผู้ชายมาเอาไปลี้อยู่ <laughs>
ฟังฟัง
เอาหมี่มาให้ผู้ชายกินเพื่อเอาไปลี้ไว้
น้ำมีกันนี่เด้อ
หน้าหมี่ก็นั่นแหละผัวนางนี่แหละ เฮ็ดขวบมึงดูพุง
ไปตื้อบ่
อืม
โอ้ย จะแม่นซาด
ชีแม่ตื้อ
กินบ่กินน้ำแล้วก็
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิให้โอกาสหลานสาวไปเซิงก่อน
ตามลุมซึมสาบ
ปิดไฟเลยเนาะ
อืม
4 5 6